สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงและเต็นท์ดวงดาวยูสคาร์กันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถยนต์มือสองที่เจ้าของสวยที่สุดในนครสวรรค์ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะคะก็จะมีการปรับโฉมขึ้นมานะคะทำให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะดวงแต่งแม็กลงล้อมาให้แบบนี้เลยนะดูเท่ดูสปอร์ตมากไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในของน้องคันนี้กันบ้างค่ะ มาค่ะมาดูฟังก์ชันด้านในของน้อง Vios คันนี้กันบ้างนะภายในเนี่ยเป็นสีดำเข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียวอ่ะตัวคอนโซลนะคะก็เป็นสีดำเครื่องเสียงคู่ตัวมาจากโรงงานหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยทีเดียวดวงมองว่าสำหรับ Toyota Vios นะคะก็ยังเป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า ที่ประหยัดน้ำมันนะสามารถเติมน้ำมันทางเลือกไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะคะแล้วก็ใช้งานง่ายนะไม่จุกจิกไม่มีปัญหานะคะขับทางไกลก็สบายสำหรับฟังก์ชันด้านความปลอดภัยนะคะของน้องนะก็มีมาครบเลยไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส หรือว่า Airbag คู่หน้านะแล้วก็ยังมีฟังก์ชันเสริมมาสำหรับการชาร์จไฟนั่นเองนะเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่ดวงบอกเลยเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะดวงซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเบาะผ้าของน้อง Vios คันนี้เนี่ยมีการปักลายแบบนี้นะคะทำให้ดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยทีเดียวไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน มาค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะห้องเก็บสัมภาระของน้องเนี่ยก็กว้างขวางนะดวงมองว่าคือขนของย้ายของได้ประมาณนึงเลยนะในเรื่องของความสะดวกสบายก็อย่างที่ดวงบอกนะด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะก็ขับทางไกลสะดวกสบายนะคะแล้วก็ขึ้นชื่อว่าโตโยต้าเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเลยนะคะก็คือใช้งานง่ายไม่จุกจิกใช้งานได้ไปยาวๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดราคากันเลยดีกว่า เป็นไงกันบ้างคะกับการรีวิวแบบง่ายๆกับน้อง Vios Auto คันนี้นะคะคือหลายคนก็คงรู้กันแล้วแหละเพราะว่ามีคนรีวิวค่อนข้างเยอะแล้วนะสำหรับ Toyota Vios รุ่นนี้นะเดี๋ยวดวงจะมาบอกส่วนสำคัญที่ลูกค้าอยากรู้กันดีกว่านะคะว่าคันนี้ดวงเปิดราคาเท่าไหร่นะคะกับ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ สีดำเกียร์ออโต้คันนี้ดวงเปิดราคาที่ สองแสน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะคันนี้ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงและน้องแอดมินพร้อมตอบเสมอเลยนะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากเข้ามาดูรถชมรถจริง หรือว่าเจอดวงตัวเป็นๆนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะ เต็นท์ของดวงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เส้นนครสวรรค์กำแพงเพชรนะคะ ก่อนถึงตลาดหนองเวนหนึ่งกิโลเมตรนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะอยากฟังเสียงอยากคุยรายละเอียดนะคะ ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ ดวงพร้อมตอบรายละเอียดให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ และต่อไปดวงจะนำรถคันไหนนะคะ ออกมารีวิว หรือว่าลูกค้าสนใจรถคันไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดวงจะตอบให้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย